สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำพาสาระดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนทุกท่านจะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Ketnoi channel ด้วยนะคะ ห้องพระเป็นอีกห้องที่สำคัญในบ้าน หลายๆครอบครัวมีไว้เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อสงบจิตใจ แต่เมื่อผ่านไปนานๆ ก็มีสิ่งสกปรก หรือว่าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดห้องพระก็เป็นได้ วันนี้ Ketnoi channel จึงจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำความสะอาดห้องพระ และสิ่งที่ควรอยู่ในห้องพระมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังค่ะ การทำความสะอาดบนหิ้งพระต้องเริ่มจากการตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำขอขมา เพื่อแสดงความเคารพต่อพระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนการทำความสะอาดนั้น ควรจะใช้ผ้าปัดฝุ่นออกก่อน เพื่อง่ายต่อการทำความสะอาด จากนั้นให้ใช้ผ้าชุบน้ำ หมาดๆ เช็ดเบาๆ ปัดฝุ่นอย่างเดียวคงไม่พอ แต่ก็ควรที่จะเช็ดด้วยน้ำสะอาด ทำความสะอาดหิ้งพระด้วย แต่ก็ไม่ควรให้ผ้าเปียกจนเกินไป เพราะจะทำให้เป็นความชื้นสะสมได้ หลังจากทำความสะอาดบนหิ้งพระแล้ว ก็ควรปิดท้ายด้วยการสรงน้ำพระ ด้วยน้ำอบ โรยดอกไม้ เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนจะเช็ดพระพุทธรูปให้แห้ง แล้วจัดวางบนหิ้งพระให้เป็นระเบียบตามตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ และควรจัดหิ้งพระ ควรจัดให้สะอาดเรียบร้อย เหมาะสมกับการเคารพบูชา ควรจัดหิ้งพระให้อยู่ในบริเวณที่เงียบสงบ ไม่มีผู้คนพลุกพล่าน หรือเสียงดังรบกวน และหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ เพราะเชื่อว่าเป็นทิศมงคล พระพุทธรูปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้าน และเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ตามความเชื่อทางศาสนาพุทธ และวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมา ดังนั้นเราควรจะจัดหิ้งพระให้เหมาะสมกับบ้านเรา เพื่อให้ดูสะอาด เรียบร้อย และเป็นที่ที่เราเคารพบูชาเป็นอย่างยิ่ง แล้วการที่ตั้งองค์เทพในระดับเดียวกันกับพระพุทธรูปได้หรือไม่ อยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ แท้จริงแล้วไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด บางคนเชื่อว่าควรตั้งเทพในระดับเดียวกันกับพระพุทธรูปก็ได้ เพราะเทพเจ้าก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรเคารพบูชาเช่นกัน แต่บางคนก็เชื่อว่าไม่ควรตั้งเทพในระดับเดียวกันกับพระพุทธรูป เพราะพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาสูงสุดของศาสนาพุทธ จึงไม่ควรตั้งสิ่งอื่นเทียบเท่า หากจะตั้งเทพในระดับเดียวกันกับพระพุทธรูป ก็ควรจะพิจารณาถึงความเหมาะสม และความเชื่อของแต่ละบุคคลเป็นหลัก หากนับถือศาสนาพุทธ ก็ควรให้ความสำคัญกับพระพุทธรูป เป็นองค์ประธานเหมาะสมที่สุดค่ะ ถวายเครื่องบวงสรวง อาจจะถวายเพียงน้ำเปล่า โดยเปลี่ยนน้ำทุกวันในตอนเช้า หรือตามความสะดวก และหากถวายเครื่องบวงสรวงด้วย แนะนำให้เป็นผลไม้ หรือขนมหวาน ควรงดถวายของคาว ทั้งนี้เพราะถือว่าพระพุทธก็ดี ทวยเทพเทวาทั้งหลายก็ดี เป็นผู้ทรงศีล การถวายของคาวก็เกรงว่าจะไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะ การถวายดอกไม้ พวงมาลัยต่างๆ ตามความเหมาะสม เพื่อถวายกลิ่นหอม และสีสันของดอกไม้ที่สวยงาม ดอกไม้ที่ควรถวาย มีดังนี้ ดอกบัว เป็นดอกไม้มงคล ที่นิยมไหว้พระมากที่สุด เป็นดอกไม้ที่มีคุณค่า สื่อถึงความบริสุทธิ์ ความสงบ เป็นสัญลักษณ์ของความประเสริฐ และมีคุณธรรม เป็นดอกไม้มงคล ที่จะทำให้เราเจอแต่ความสำเร็จ ดอกกล้วยไม้ เป็นดอกที่สื่อถึงความงดงาม และการประสบพบเจอแต่ความสำเร็จ คิดสิ่งใดผ่านไปได้ด้วยดี และมีความหมายถึงความบริสุทธิ์ การมีมิตรภาพที่ดี การงานที่ราบรื่น นิยมบูชาในพิธีต่างๆ ดอกดาวเรือง เป็นดอกไม้มงคลที่นิยมมาร้อยพวงมาลัย และยังเป็นดอกไม้ที่เสริมให้ชีวิตมีแต่ความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง สมกับชื่อดาวเรือง มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ดอกมะลิ เป็นดอกไม้ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ ความสุขสมบูรณ์ คนไทยนิยมมาบูชาพระ เพราะว่าสีขาวเปรียบเสมือนความบริสุทธิ์ และมีกลิ่นหอมเย็นของดอกมะลิ ดอกพุธ เป็นดอกไม้อีกชนิด ที่นิยมมาไว้บนหิ้งบูชาพระ แต่ดอกพุธควรเป็นดอกพุธที่สีขาว สื่อถึงความบริสุทธิ์เช่นเดียวกับดอกมะลิ มีความหมาย สื่อถึงความแข็งแรงสมบูรณ์ และความเจริญมั่นคงนั่นเองค่ะ และดอกแก้ว สื่อถึงความดี การมีจิตใจที่ผ่องใส ทำให้ชีวิตมีความราบรื่น ไร้อุปสรรค ได้พบเจอแต่เรื่องดีๆ มีความสบายใจ จิตใจแจ่มใส บริสุทธิ์ดั่งแก้ว และนี่ก็คือดอกไม้ที่เราควรมาตั้งไว้บูชาหิ้งพระนะคะ นอกจากจะถวายดอกไม้ พวงมาลัยบนหิ้งพระแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือการถวายน้ำพระ หรือว่าน้ำหวานแทนก็ได้นะคะ เพราะการที่ถวายน้ำพระ เปรียบเสมือนความสะอาดบริสุทธิ์ ใช้ดื่มกินได้ ซึ่งก็จะหมายถึงทำให้ชีวิตเรามีความสุข ความสดใส การถวายน้ำบนหิ้งพระ ก็ควรถวายสามแก้ว หรือหนึ่งแก้ว แต่ก็ไม่ควรจัดใส่น้ำให้เต็มแก้วจนเกินไป และไม่ใส่น้ำน้อยเกินไป ใส่แบบพอดีแก้ว เพื่อสื่อไปในทาง ให้มีกินมีใช้ตลอดทั้งปีและตลอดไปนะคะ และนี่ก็คือ ความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากทุกท่าน ในการถวายสิ่งของบนหิ้งพระให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวิดีโอที่ทางช่อง Ketnoi channel ได้มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ Ketnoi channel ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ร่วมรับชมรับฟังวิดีโอของเรา และจะขอฝากให้ทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Ketnoi channel ด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด Ketnoi channel ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ